ว่ากันว่าในการแข่งขันฟุตบอลบางเกมเจอคู่แข่งที่สูสีมากๆ ผลการแข่งขันจะตัดสินกันที่ลูกฟรีคิก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าคำพูดดังกล่าวจะเป็นเรื่องจริง เพราะในหลายๆเหตุการณ์ของโลกฟุตบอลก็มักจะมีประตูสำคัญสำคัญที่ชี้วัดผลการแข่งขันอาจได้มาจากลูกฟรีคิก ในวงการฟุตบอลไทย หากลองนั่งนึกรายชื่อของบรรดานักเตะที่ยิงฟรีคิกได้อย่างแม่นยำและหวังผลได้ ก็มีอยู่หลายต่อหลายคนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเราจะพาแฟนบอลนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปในปี สองพันเก้า ยุคที่ฟุตบอลลีกในบ้านเราได้รับกระแสความนิยมมากๆ ไปดูกันว่าในช่วงเวลานั้นจะมีใครที่เป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งของศึกไทยลีกกันบ้าง ซึ่งเราได้คัดสรรมือฉมังในการสังหารฟรีคิกมาถึง ห้า คน เริ่มต้นกันที่ในรายของณรงค์ชัยวชิรบาลเอ่ยชื่อแข้งรายนี้ขึ้นมาคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรให้มากความ เพราะเจ้าตัวถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะเจ้าพ่อลูกนิ่งที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลไทย ในช่วงพีคๆนี่เรียกได้ว่าเป็นคนที่รับเหมาหน้าที่เล่นลูกนิ่งทั้งหมดของทีม ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สังกัดของเจ้าตัวในช่วงเวลานั้น ก็มักจะได้ประตูจากฟรีคิกสวยๆของเขามานักต่อนักนอกจากจุดเด่นเรื่องฟรีคิกแล้ว เจ้าตัวยังขึ้นชื่อเรื่องของการวางบอลที่แม่นยำราวจับวาง ไม่ว่าระยะใกล้หรือไกลขนาดไหน ก็เปิดเข้าเท้าเพื่อนร่วมทีมได้ทุกลูกราวกับกดรีโมท น่าเสียดายที่ปัญหาสำคัญของเขาคือเรื่องอาการบาดเจ็บ ทำให้ต้องหยุดพักไปนาน กว่าจะกลับมาลงสนามได้ สภาพร่างกายก็ไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าวัดในเรื่องการยิงฟรีคิกของเจ้าตัวยังคงไว้ใจได้เสมอ ถัดมาเป็นทางด้านจิรวัฒน์มัคครมเสียฟรีคิกเท่ากับเสียจุดโทษ คำนี้คงนิยามพิษสงในการยิงฟรีคิกของห้องเครื่องรายนี้ได้เป็นอย่างดี โดยเวลานั้นเจ้าตัวค้าแข้งในสีเสื้อการท่าเรือ เอฟ ซี ถือเป็นจุดพีคสุดๆของเขา มีทีเด็ดทั้งการวางบอลและลูกยิงฟรีคิกปลิดวิญญาณ เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ที่ทีมได้ฟรีคิกหน้าเขตโทษ บรรดาสาวกสิงห์เจ้าท่าต่างก็มั่นใจว่าลูกนี้จะเป็นประตูอย่างแน่นอน และสามารถใส่สกอร์รอได้เลยด้วยความที่ฟรีคิกของเขาสร้างชื่ออย่างมากในเวทีฟุตบอลไทยลีก และคนที่มีคู่มือใช้งานแข้งรายนี้ก็คือโค้ชเตี้ย สะสมพบประเสริฐที่ช่วยกันสร้างความสำเร็จให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ถึงขนาดที่พอโยกไปคุมทัพบุรีรัมย์ เอฟ ซี ก็ยังต้องตามมาคว้าตัวไปร่วมงานด้วยกันที่นั่น ก่อนจะกลายร่างเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเวลาต่อมา และจนถึงตอนนี้เชื่อเหลือเกินว่าชื่อของเขายังคงเป็นที่จดจำของแฟนฟุตบอลไทย โดยเฉพาะสาวกสิงห์เจ้าท่า ต่อกันที่ในลายของสุทธินันท์นนที เจอราดระยองคือฉายาของแข้งสายเลือดทหารน้ำรายนี้ ซึ่งในช่วงพีคเจ้าตัวสร้างชื่อจากการเป็นนักเตะของสโมสรราชนาวีระยอง และมียศเป็นจ่าทหารเรือ ซึ่งฉายาของเขาน่าจะบ่งบอกจุดเด่นของนักเตะรายนี้เป็นอย่างดี ทั้งความขยันทุ่มเท วางบอลยาวที่แม่นยำและทีเด็ดจากการยิงฟรีคิกที่เฉียบคมในยุคที่สโมสรราชนาวีระยองสร้างประวัติศาสตร์แฟนบอลเข้าชมในสนามเกินหมื่นคนจาแร่ถือเป็นขวัญใจของทีมอย่างแท้จริงและลูกยิงฟรีคิกของเจ้าตัวก็ยังคงเล่นงานผู้รักษาประตูแถวหน้าของเมืองไทยในเวลานั้นมานักต่อนักไม่ว่าจะเป็นกิตติศักดิ์ระวังป่าหรือแม้แต่สินทวีชัยหทัยรัตนกุลจัดว่าเนื้อหอมพอตัวในช่วงเวลานั้น มาถึงในรายของบาสอาทิตย์สุนทรพิษ หากให้แฟนบอลลองนึกถึงนักเตะที่จัดอยู่ในขั้นซ้ายสั่งได้ของวงการฟุตบอลไทยเชื่อเหลือเกินว่าหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของบาสอาทิตย์สุนทรพิษผุดขึ้นมาในหัวเป็นอันดับแรกๆยิ่งเฉพาะในช่วงปี สองพันเก้า ที่ฟุตบอลลีกในบ้านเราบูมและได้รับกระแสนิยมจากแฟนๆมากสุดๆดาวยิงที่ช่วงเวลานั้นสังกัดชลบุรี เอฟ ซี สร้างชื่อกระฉ่อนวงการลูกหนังไทยกับลูกฟรีคิกที่เป็นเครื่องหมายการค้าของเขาจนแฟนบอลบางคนตั้งฉายาว่าบาสแฮมด้วยความที่ลูกยิงของเจ้าตัวมีทั้งหนักและโค้งถอดแบบฉบับมาจากเดวิดแบ็คแฮมยังไงอย่างนั้นต่างกันแค่เป็นการยิงด้วยเท้าคนละข้างเท่านั้นซึ่งในช่วงพีคของเขาบรรดาคู่แข่งฝั่งตรงข้ามจะรู้พิษสงเป็นอย่างดีและจะหลีกเลี่ยงการเสียฟาวล์ในระยะทำการให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด ปิดท้ายกันที่ชาคริตบัวทองอีกหนึ่งจอมฟรีคิกเท้าช่างทองของเมืองไทยเมื่อไรก็ตามที่ต้นสังกัดได้ลูกฟรีคิกไม่ว่าระยะไกลหรือใกล้ชาคริตบัวทองจะเป็นนักเตะที่รับเหมาทั้งหมดด้วยความที่เท้าขวาของเจ้าตัวสั่งการได้ราวจับวางแถมมันยังมีทั้งความเร็วและแรงบอลที่ออกจากเท้าจะพุ่งโค้งและอันตรายอย่างมากสำหรับผู้รักษาประตูนอกจากฟรีคิกที่สั่งได้แล้วอีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถเฉพาะตัวดีและมีความคล่องเป็นเรื่องยากมากๆที่คู่แข่งจะแย่งบอลจากเท้าเขาไปได้ซึ่งจะว่าไปแล้วในปัจจุบันการเล่นลูกนิ่งก็ยังคงเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวที่ยังขายได้ นอกจากบรรดา ห้า นักเตะที่ได้กล่าวมาในข้างต้นแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนที่จัดว่าเป็นจอมฟรีคิกของไทยในเวลาไล่เลี่ยกันไม่ว่าจะเป็นทั้งนิเวศสิริวงศ์ที่เพิ่งจะมาค้นพบว่าตัวเองยิงฟรีคิกได้ดีตอนวัยเก๋ากิติพลปาภูงาอีกหนึ่งกองกลางมันสมองของไทยรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคหรือแม้แต่สลายุทธชัยคำดีที่จัดว่าเข้าขั้นแต่สุดท้ายเมื่อเทียบกับบรรดา ห้า นักเตะที่ได้กล่าวมาในข้างต้นนั้นยังคงหวังผลได้น้อยกว่าแล้วในความทรงจำของแฟนฟุตบอลไทยล่ะในช่วงเวลานั้นหากทีมได้ลูกฟรีคิกพวกคุณคิดถึงใคร หากแฟนๆลูกหนังทุกท่านชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้หรือกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปเรื่องราวดีๆในโลกลูกหนังแบบนี้กับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม